สำหรับอาร์มนะครับก็ ที่เคยดูข่าวในพระราชสำนักมานะครับสมเด็จพระเทพท่านจะมีพระราชกรณียกิจที่ หลากหลายด้านแต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญที่เราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือท่านจะเป็นองค์ประธานในการทำงานบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเปิดพระอุโบสถในงานวางศิลาฤกษ์งานยกช่อฟ้าต่างๆจะเห็นอยู่บ่อยครั้งมากอย่างในวัดปทุมวนารามแห่งนี้นะครับก็ยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นคือสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านเคยเสด็จมาเพื่อเป็นประธานในการเททองหล่อพระประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระพี่นางซึ่งก็เป็นพระประจำวันวันจันทร์กับวันอาทิตย์ซึ่งเราจะเห็นอยู่ในในวิหารแห่งนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่มองว่าท่านเป็นเป็นต้นแบบของพุทธศาสนิกชนที่ดีทราบมาครับว่าพระองค์ท่านมีความแตกฉานในด้านการเทศต่างๆในเทศมหาชาติอย่างแตกฉานซึ่งการที่จะแตกฉานได้เนี่ยแปลว่าท่านต้องมีความใส่พระทัยต้องมีความสนใจในเรื่องนี้มากๆถึงจะรู้จริงแบบเป็นพหูสูตรก็เป็นสิ่งที่ วิเศษเป็นสิ่งที่เราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้กับพระศาสนาอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งครับ
ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก